นี่นะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์ค ไทบ้านนะครับ ก็พบกับผมเองมาร์ค ไทบ้านครับ กล่าวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่เล็กๆที่อยู่แล้วมีความสุขนะครับผม ก็วันนี้ เราจะมาปล่อยพ่อกับแม่พันธุ์อีกหนึ่งคู่เข้ากรงผสมนะครับ คือคู่ไหนก็ <laughs> คือคู่นี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชมด้วยกันนะครับ คู่นี้ เมื่อเช้านี้ผมได้ปล่อยเข้ากรงเดียวกันนะครับ ตามคลิปที่แล้วเลยนะครับ ทีนี้พอตกเย็นมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาประมาณสามสิบนาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่ง ผมเห็นเขาผสมกันนะครับ ผสมพันธุ์กันหรือว่าปี้กันนะครับ ผม ผมเห็นแล้ว ทีนี้ผมก็เลย จะนำไปปล่อยใส่กรงผสมเลยนะครับ เพราะว่าผม กลัวเขาจะไข่ในกรงนี้เสียก่อนนะครับ ไข่จะ เสียนะครับ ผมผมก็เลย มีความคิดว่าจะนำไปปล่อยใส่ กรงผสมพันธุ์เลยนะครับ ที่ผมได้เตรียมไว้ พอเห็นผสมพันธุ์กัน ผมก็เตรียม ไว้พร้อมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำสะอาดนะครับรัง หินทรายผมก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปปล่อยใส่เลยนะครับสำหรับหลิ่วตันคู่นี้นะครับ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะไข่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมไปครับ ก็ไปชมกันเลยครับ เห็นไหมครับ เพศผู้ อยู่ข้างล่างแล้วก็เกือบปีกนะครับหรือว่าเรียกลงดินลงรังครับ อันเดียวกันนะครับ ผม ทีนี้ผมจะเอากรงของเขาออกไปข้างนอกเลยนะครับ นี่ครับนกก็เชื่องๆนะครับ ไม่ดิ้น ถือว่า ดิ้นแต่ว่าดิ้นไม่มากนะครับ ผม เขาอาจจะกลัวกล้องนะครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับ ผม นี่นะครับ ผมจะถือแบบนี้ไปนะครับ นี่นะครับ ผมเขาอาจจะตกใจนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในกรงก็ไม่ดิ้นเท่าไหร่นะครับ ผมตอนอยู่ในกรง เห็นคนก็ไม่ดิ้นนะครับ ผม นี่เลยครับ ก็ตอนนี้อาจจะตกใจนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น กรงผสมของผมเองนะครับ ผม นี่ครับนกก็ไม่ดิ้นเท่าไหร่นะครับ เราจะเอามา วางพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ พาทุกท่านไปรับชมกรงผสมกันก่อนเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกรงนี้นะครับ เป็น กรงแถวล็อกแรกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไปชมนะครับผม ก็นี่เลยนะครับ ผมกลัวว่าจะโล่งเกินไปนะครับ ก็เลย ได้เอาผ้ามาปิดนะครับ ผม นี่เลยครับ แล้วผมก็ได้ทำรัง เอาตะกร้าทำนะครับ แล้วก็เอาฟางไปวางไว้ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะจัดแต่งรังเองนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีเศษฟางที่ ลมพัดปลิวอยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อให้นกได้นำขึ้นไปจัดแต่งรังนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีนี่ครับถาดใหญ่ใส่ดินทรายนะครับผม แล้วก็ อาหารนกเขาใหญ่ผสมอาหารนกเขาเล็กนะครับ ในถาดให้อาหารไก่นะครับ แล้วนั่นก็เป็นหัวอาหารหมูผสมหัวอาหารไก่นะครับ แล้วนี่ก็เป็นข้าวเปลือกนะครับผม แล้วนี่ก็เป็นน้ำสะอาดนะครับผม นี่เลยครับผม ผมก็ได้เตรียมการเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกรงผสมล็อกนี้นะครับ นี่เลยครับ ดูครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นลวดก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาส ได้ไปร้านค้าหรือว่าเข้าไปในเมืองเดี๋ยวผมจะซื้อกรมาล็อกนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับ อยู่แต่บ้าน ครับ นี่นกนะครับ เห็นไหมครับ นกก็นิ่งๆนะครับ ไม่ดิ้นเท่าไหร่นะครับผม ผมขอบอกก่อนนะครับ คู่นี้ ถ้า ผมปล่อยเข้ากรงผสมกรงใหญ่กรงนี้แล้ว ไม่เข้าคู่ตีกันหรือว่า กลัวหรือมีอาการที่ไปในทางที่ไม่ดีนะครับ ผมจะ ทำรังใส่กรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปห้อยที่เดิมนะครับผม เพราะว่า อาจจะ ชอบที่เดิมนะครับ แต่ว่าต้องรอดูก่อนนะครับผม อันนั้นก็เป็นเจ้ากำแพงนะครับ เห็นไหมครับทุกท่านกำลังแต่งรังนะครับ ตอนนี้ ยังไม่ไข่เลยนะครับ คู่นี้ก็ รอติดตามดูกันนะครับผม หลิวตันทั้งคู่ครับผม เสียงกลางนะครับ กลางพอดีทั้ง พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เลยนะครับผม อีกไม่นานคงจะมีทายาทเปิดแบ่งนะครับผม ราคาก็กันเองนะครับ แต่ว่ารอให้มีลูกก่อนนะครับผมถึงจะกล้า พูดราคากล้าบอกให้ จองนะครับผม ตอนนี้ก็ รอลุ้นก่อนนะครับ นี่ครับนกก็เชื่องๆนะครับผม รับตัวมาเมื่อวาน จะเทียบเมื่อเช้า แต่ว่าไม่ได้เทียบปล่อยใส่กันเลย ตอนเย็นก็จะปล่อยเข้ากรงผสมเลยนะครับ คู่นี้ถือว่า เร็วมากครับทุกท่าน เพราะว่า เขาสมบูรณ์ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ท่านใด ที่ผสมนกใหม่หรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ก็ไม่แนะนำนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ส่วนอาจารย์ท่านใดที่มีประสบการณ์เยอะแล้วก็ อันนี้ขอ ให้ไม่พูดนะครับ ขอให้อาจารย์ ช่วยบอกผมดีกว่านะครับ เพราะว่าผมก็มีความรู้ไม่มากนะครับ เป็นเด็กฝึกหัดอยู่นะครับผม นี่ครับ โอเคครับ นกก็สงบสติอารมณ์แล้วนะครับ ทีนี้เราจะนำไปปล่อยใส่ กรงนี้นะครับ ทีนี้ผมขอตั้งกล้องนะครับ ไม่ได้ถือถ่ายนะครับ เพราะว่า กลัวนกจะหลุดนะครับผม ก็ไปรับชมไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับทุกท่าน ตอนนี้เราก็ได้ปล่อยพ่อกับแม่พันธุ์หลิ่วตันนะครับ เข้ากรงผสมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเชื่องเชื่องนะครับ นกก็ไม่ดิ้นนะครับผม นี่เลยครับ ตอนนี้ก็เขากำลัง ทำความคุ้นเคยกับสถานที่อยู่นะครับ นี่ครับ ตัวผู้ก็กระโดดไปหารังนะครับ ทีนี้เราก็ จะรอสังเกตพฤติกรรมของเขานะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าดีเราก็จะปล่อยไว้นะครับ ถ้าไม่ดีหรือ ยังไงผมก็จะ จับออกมาใส่กรง เล็กเหมือนเดิมนะครับผม ผมก็จะนั่ง ตัดหญ้า ตัดไม้อยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ รอสังเกตดูอาการนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผม นกก็ถือว่า มีอาการ สบายเนื้อสบายตัวนะครับ ก็ไซขนเล่น กระโดดไปมานะครับ ไม่ได้ว่าเครียดหรือว่าตกใจตื่นกลัวอะไรนะครับ ถ้ากลัวจะไม่กระโดดแบบนี้ครับ ถ้ากลัวจะบินชนกรง ซะมากกว่านะครับ อันนี้นกก็สบายใจนะครับผม กระโดดเล่น แล้วก็ไซขน อาการดีครับผม เป็น เป็นแนวทาง แห่งการที่จะออกไข่เลยนะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะครับผม นกก็กระโดดไปกระโดดมาเล่น แล้วก็มีการจิกหญ้า มีการคาบหญ้าบ้างนะครับผม แล้วก็ ใช้ขนบ้างนะครับ แต่ ก็ยังไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าจะเข้าคู่จนกว่าเขาจะไข่นะครับ ถ้าเขาไข่เมื่อไหร่เป็นอันว่า ได้ผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ รอลุ้นรอชมด้วยกันนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับไซขนทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็สบายใจนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ นี่ครับเดี๋ยวก็ตัดหญ้าไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ ถางไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆไม่รีบนะครับผมเพราะว่าเป็นที่ของตัวเองนะครับ แต่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆจนข้างหลังนู่นแหละครับ เพราะว่าทำกลางวันไม่ได้นะครับทำได้แค่ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับผม ส่วนนกคู่นี้จะเป็นยังไงก็รอดูนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ผมว่าจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับตอนนอนว่า จะนอนติดกันไหมหรือว่า จะนอนห่างกัน นะครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็ใส่ขนข้างกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่ให้กันนะครับ ข้างกันถ้ากล้าใส่ขนก็แสดงว่า ทั้งสองตัวก็เข้ากันได้ครับเห็นไหมครับไปจิกคาบ ฟางนะครับอยู่ในรังนะครับหรือว่าแต่งรังนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับตอนกลางคืนตอนนอนว่าจะนอนติดกันไหมหรือว่าจะนอนห่างกันคนละมุมยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้ผมก็จะ นี่ครับ ตัดหญ้า ตัดพวกวัชพืชที่เกิดขึ้นมาไปพลางๆนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมก็จะถ่ายให้ รับชมกันอีกครั้งนะครับผมขอตัวทำงานก่อนนะครับผม นี่นะครับทุกท่านตอนนี้ก็ ขันเรียกนะครับตอนนี้ตัวผู้ขันเรียกหัวปักหางชี้ฟ้านะครับอยู่หน้ารังนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกกันว่าเรียกลงรังนะครับผม ก็นี่นะครับตัวเมียก็กระโดดไปกระโดดมานะครับตัวผู้ก็เรียกลงรังนะครับผม นี่แหละครับ นี่ ก็ขันลบกันนะครับกับนี่ครับ เจ้าคำแพงนะครับผมนกต่อพะเนียดทั้งคู่นะครับ ทั้งสองพ่อเลย นี่เลยครับ เรียกลงรังนะครับผม ส่วนตัวผมก็ ตัดหญ้าทำความสะอาดครับพวกวัชพืชทำไปเรื่อยๆครับ ว่างเมื่อไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็นี่เลยนะครับก็ให้เขาเรียกไปเดี๋ยวยังไงผมก็จะถ่ายให้รับชมกันอีกนะครับผม โอ้ทุกท่านครับตอนนี้ผมก็ได้เลิก ทำงานบ้านแล้วนะครับก็มืดแล้ว นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกไปพาไปดู นกหลิวตันนะครับว่านอนติดกันไหมนะครับทุกท่านเดี๋ยวขอใช้ไฟโทรศัพท์นะครับ นี่ครับผม ไม่นอนติดกันนะครับผม ห่างกันอยู่นิดนึงนะครับผม ก็ยังไม่ถือว่าเข้าคู่นะครับแบบนี้ก็ต้องรอลุ้นรอ ชมด้วยกันนะครับผมว่าจะเข้าคู่หรือไม่เข้าคู่นะครับผมก็จะรบกวนเขาเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าเขายังไม่เข้าคู่ดีนะครับ ก็จะรบกวนเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็มาถ่ายให้ดูวันหลังอีกนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็เลยได้มาปิดคลิปในบ้านนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้แบตโทรศัพท์หมดนะครับ ผมก็เลยเข้ามาชาร์จแบต แล้วก็มาปิดคลิปในบ้านครับ ก็มาครับทุกท่าน กินข้าวด้วยกันครับ นี่ก็ซุกี้แล้วก็น้ำโค้กและเป๊ปซี่นะครับผม ก็นานๆกินทีนะครับ ผมผ่อนคลายกันไปครับ อย่าไปซีเรียสอะไรมากครับทุกท่าน โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์ค ไทบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ต่อๆไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม